สวัสดีครับ ทั่วไทย by โกดำวันนี้เราไปติดตามข่าวทั่วไทยมากมาย เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ
เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้าน คุณยายวัย 70 ปี เสียดายเงินที่เก็บมาทั้งชีวิต 50,000 บาท วิ่งฝ่ากองเพลิงที่ยังลุกโหมไหม้ เพื่อนบ้านเห็นเข้าช่วยเหลือ รอดชีวิตได้ แต่บาดเจ็บสาหัส เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2563 เวลา 17:30 น.ร้อยตำรวจเอกกิติการกรมทนเศรษฐ์ร้อยเวรสภ.เมืองสระแก้ว ได้รับแจ้งเหตุทางวิทยุจากหน่วยกู้ภัยสว่างสระแก้ว ว่าได้เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้าน ซึ่งเป็นบ้านเดี่ยวยกสูง ที่บ้านน้อย หมู่ 4 ตำบลบ้านแก้ง อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว จากนั้นจึงได้รีบรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ ในที่เกิดเหตุดังกล่าว มีเจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยสว่างสระแก้ว และรถดับเพลิงขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแก้งจำนวน 2 คัน และรถดับเพลิงจากเทศบาลนาสาลาลำดวนมาช่วยด้วย โดยมีนายไพโรจน์เที่ยงธรรม นายกอบต.บ้านแก้ง และชาวบ้านพร้อมเจ้าหน้าที่กำลังเข้าควบคุมเพลิงที่ไหม้บ้าน ใช้เวลาประมาณ 30 นาที เพลิงจึงสงบ แต่ก็มอดไหม้ไปทั้งหลังแล้ว จากการสอบสวนนางวรวรรณวงกวน ซึ่งเป็นหลานสาวเจ้าของบ้าน เล่าว่า ตนเห็นควันไฟลุกขึ้นในบริเวณบ้านคุณยายและตา เป็นบ้านไม้ของตาฉลอง ด่านสืบเหตุ อายุ 74 ปี และนายสุดด่านสืบเหตุ อายุ 70 ปี จึงได้แจ้งตำรวจและเจ้าหน้าที่มาช่วยกันดับไฟ แต่ยายได้วิ่งเข้าไปในบ้านอีกครั้ง พร้อมบอกว่าจะไปเอาเงินที่เก็บไว้ใต้ที่นอน แต่ก็ไม่สามารถเข้าไปได้ และได้รับบาดเจ็บ โดนไฟลวกที่แขนทั้งสองข้าง เป็นแผลพุพอง อาการสาหัส ถูกนำตัวส่งยังโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว ตอนนี้ก็ได้พาตาฉลองไปพักที่บ้านตนก่อน เพราะไฟได้ไหม้หมดทั้งหลังแล้ว นายไพโรจน์เที่ยงธรรม นายกอบต.บ้านแก้งกล่าวว่า ได้รับแจ้งว่ามีเหตุเพลิงไหม้ จึงได้รีบเดินทางมาพร้อมเจ้าหน้าที่และรถดับเพลิง เข้าช่วยควบคุมเพลิง ไม่ให้ลามไปฝั่งตรงข้ามได้ และขณะควบคุมเพลิงอยู่นั้น ยายสุดเจ้าของบ้านก็ได้วิ่งขึ้นไปบนบ้านอีกครั้ง ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็ช่วยกันตะโกนบอกว่าอย่าเข้าไป ก็ไม่ฟัง จนไฟลวกที่แขนทั้งสองข้าง โดยที่ชาวบ้านเข้าช่วยเหลือไว้ได้ทัน เนื่องจากเป็นห่วงเงินที่เก็บรักษาไว้ทั้งชีวิตจำนวน 50,000 บาท จึงวิ่งเข้าไปในบ้านที่ไฟกำลังลุกโหมอย่างรุนแรง จนได้รับบาดเจ็บ จึงนำส่งคุณยายส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วได้ทันท่วงที เจ้าหน้าที่ตำรวจคาดว่าไฟฟ้าลัดวงจร เบื้องต้นได้มอบเสื้อผ้าที่นอน ผ้าห่ม และข้าวสารอาหารแห้ง และเงินจำนวนหนึ่ง
แรกนะก็คือเห็นควันไฟก่อน
เห็นควันไฟแล้วครับ
เห็นควันไฟปั๊บอะ พอนี่มันใหม่มันเป็นแบบว่า ไอ้ควันดำขึ้นนะก็เลย โทร
วิ่งมาช่วยเขาไหมครับ
โบท่านแล้วตอนนั้นก็คือเดี๋ยวแต่มาหาเจ้าของบ้าน
และยายเขาอยู่ยังไงครับยาย
ตอนมานะคือ ยายนี่คือไอ้คนมีคนมาซอยออกมาข้างนอกแล้วยังบ่ฮู้เลยว่าจังไดเพราะมาบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตั้งแต่แรกนะบ่ได้เห็นกระแสไฟขึ้นตั้งแต่แรก
ยายเล่นแลนมาเอิญเหรอครับมาเอิญ
บ่คือเฮาน่ะโตเฮาน่ะเห็นเองเห็นควันไฟเองแต่พอเดี๋ยวนี้ทางนี้เขาก็
อ๋อ
เบิ่งซื่อเพราะมันซอยหยังบ่ได้แล้วไงเพราะว่าไฟมันมาแห้งมันก็เบิ่งซอยหยังบ่ได้แล้วก็หาตามหาแต่เจ้าของบ้านไง
อ๋อไฟแห้งครับ ครับ
โดยช่วงเช้าวันนี้จะเข้าสำรวจความเสียหายอีกครั้ง จังหวัดอุทัยธานี พบซากวัวแดง ริมป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง เจ้าหน้าที่ชุดลาดตระเวนจุดสกัดที่ 2 เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง ได้รับแจ้งจากชาวบ้านหมู่ 10 ติดกับป่าชุมชนบ้านไผ่งาม ตำบลระบำ อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี ห่างจากแนวเขตของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งประมาณ 2 กิโลเมตร ว่าพบมีวัวแดงบาดเจ็บนอนอยู่กลางไร่ หลังจากได้รับแจ้งจึงรายงานให้นายเพิ่มศักดิ์ กันนิจชาติ หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง หลังจากได้รับแจ้งจึงได้มอบหมายให้นายพงศิษฐ์ศรีคูณเมือง ผู้ช่วยหัวหน้าเขต พร้อมเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบว่ามีวัวแดงเพศผู้ มีแผลบริเวณตาด้านขวา สะโพกซ้าย ขาหน้าซ้าย ขาหลังซ้าย คาดว่าจะหัก และมีบาดแผลตามตัวด้านซ้าย เป็นแผลสดใหม่ คาดว่าเกิดจากการต่อสู้กัน ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณโดยรอบ พบกองเลือดประมาณ 3-4 กอง อยู่บริเวณใกล้เคียง ห่างจากตัววัวแดงประมาณ 20 เมตร ต่อมาวัวแดงตัวดังกล่าวได้สิ้นใจลง เจ้าหน้าที่จึงได้ขอยืมรถเครนจากอบต.ลานสักมาช่วยเคลื่อนย้ายซากวัวแดง เพื่อไปผ่าพิสูจน์สาเหตุการตายที่หอต้นผึ้งในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง หลังทราบข่าว นายธนิตหนูยิ้ม ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 12 นครสวรรค์ ได้มอบหมายให้นางสาวพิมชนกสงมงคล นายสัตวแพทย์ชำนาญการ และนางสาวลลิตาอำนวยผล นักวิชาการสัตวบาลรีบลงพื้นที่ไปตรวจสอบและช่วยเหลือ ปรากฏว่าระหว่างการเดินทางทราบว่าวัวแดงได้ตายลงแล้ว จึงได้ตามไปที่หอต้นผึ้ง เพื่อผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการตาย ด้านนางสาวพิมชนกสงมงคล นายสัตวแพทย์รายงานว่า จากการสังเกตภายนอก พบบาดแผลหลายจุดบริเวณลำตัวและท้อง คาดว่าเกิดจากการต่อสู้ของวัวแดงด้วยกัน พบขาหลังขวาหักบริเวณข้อเข่า ผลการผ่าซากร่วมกับสัตวแพทย์ประจำสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยขาแข้ง พบกล้ามเนื้อบริเวณลำตัวช้ำ มีเลือดออกในกล้ามเนื้อ เลือดออกที่ผนังช่องท้อง พบน้ำในถุงหุ้มหัวใจ เนื่องจากภาวะช็อก อวัยวะภายในอื่นๆปกติ จึงคาดว่าสาเหตุการตายเกิดจากภาวะหัวใจล้มเหลว จากอาการบาดเจ็บที่รุนแรง จึงได้ทำลายซากวัวดังกล่าวด้วยวิธีฝังกลบ พร้อมได้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณพัชระพัสกุล ผู้สื่อข่าวจังหวัดอุทัยธานี ศรีสะเกษ ผวาโควิด -19 เลื่อนจัดงานเทศกาลปีใหม่สี่เผ่าไทย ประจำปี 2564 เหลือเพียงพิธีบุญตักบาตรวันขึ้นปีใหม่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่ห้องประชุมศรีพฤทเทศวน ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ นายวัฒนาพุทธิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ได้เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการจัดงานเทศกาลปีใหม่สี่เผ่าไทยศรีสะเกษ ประจำปี 2563 เพื่อหารือเกี่ยวกับการที่จังหวัดศรีสะเกษได้กำหนดจัดงานเทศกาลปีใหม่สี่เผ่าไทยในระหว่างวันที่ 25 ธันวาคม 2563 ถึงวันที่ 3 มกราคม 2564 แต่เนื่องจากว่าขณะนี้กำลังมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในหลายพื้นที่หลายจังหวัดในประเทศไทย และมีแนวโน้มว่าผู้ติดเชื้อโควิด -19 จะมีจำนวนสูงขึ้น ซึ่งกรณีการตรวจหาเชื้อโควิด -19 จากชาวอำเภอขุนหาญ 25 คน ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนั้น ผลการตรวจพบว่าเป็นลบทั้ง 25 คน โดยมีนายวิชัยตั้งคำเจริญ นายอนุรัตน์ธรรมประจำจิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ นายนพพงษ์พลาดิสัย ปลัดจังหวัดศรีสะเกษ นายแพทย์พิเชษฐ์พืชขุนทศ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ หัวหน้าส่วนราชการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม นายวัฒนาพุทธิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่า จากการที่ได้มีการหารือคณะกรรมการจัดงานและทุกส่วนที่เกี่ยวข้องแล้ว มีมติร่วมกันว่าเพื่อความปลอดภัยของประชาชนชาวศรีสะเกษและชาวจังหวัดใกล้เคียงที่จะมาร่วมกิจกรรมและเที่ยวชมงานเทศกาลปีใหม่ 2564 และเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 จึงให้เลื่อนการจัดงานเทศกาลปีใหม่สี่เผ่าไทยศรีสะเกษประจำปี 2564 ออกไปโดยไม่มีกำหนด จนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น โดยให้คงไว้ 2 กิจกรรมคือ กิจกรรมทำบุญตักบาตรขึ้นปีใหม่ วันที่ 1 มกราคม 2564 และการออกรางวัลสลากกาชาด วันที่ 3 มกราคม 2564
เราก็ได้มีการประชุมคณะกรรมการรักษากรรมการควบคุมโรคติดต่อ และก็คณะกรรมการ จัดงานปีใหม่
ครับ
เรามีมติร่วมกันว่าเรา น่า จะเลื่อนการจัดเพราะว่าการที่จะเอาคนหมู่มากเนี่ยแต่ละวันเนี่ยคนไม่ใช่น้อยแล้วก็เบียดเสียดอะไรต่างๆนะในกิจกรรมต่างๆที่ในลักษณะงานอย่างนี้เนี่ยโอกาสที่เราจะดูแลทั่วถึงก็คงจะเป็นไปด้วยความลำบากไม่ว่าส่วนราชการเองจะวางมาตรการทางด้านสาธารณสุขได้เต็มเปี่ยมก็ตามแต่และอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นบุคคลจากภายนอกจังหวัดที่จะต้องเข้ามาทำการค้าขายมามีกิจกรรมในพื้นที่ซึ่งก็ยากในการที่จะต้องติดตามว่าเขาไปจากไหนมาจากไหนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับตรงนี้ก็ทุกจังหวัดก็คงจะคิดเหมือนเรา
อืม อือฮึ ครับ อืม ครับ ครับ อืม
นะครับก็เลยมีมติร่วมกันว่าเพื่อ ให้ปีใหม่วันนี้ เรามีความสุขจริงๆไม่ต้องมากังวลกับว่าวันนี้จะมีการติดเชื้อมาแพร่กระจายอยู่ในจุดซึ่งคนรวมในงานเทศกาลสำคัญของจังหวัด เนี่ยเราก็คิดว่าน่าจะเลื่อนก่อนดีกว่าเพราะว่า
ครับ
เราก็ต้องคำนึงในเรื่องของสุขภาพของพี่น้องประชาชนเพราะว่าถ้าหากมีการแพร่กระจายออกไปเนี่ยก็
อือฮึ
มันยากที่จะไป ควบคุมได้ง่ายๆและประการสำคัญก็คือในสิ่งนี้เองก็จะยิ่งจะกระทบต่อการดำเนินกิจกรรมกิจการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นสถานบริการค้าขายสถานประกอบการต่างๆนะครับ
ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณสิริเกตหมายสุข ผู้สื่อข่าวจังหวัดศรีสะเกษ เทศบาลนครนครสวรรค์เร่งล้างทำความสะอาดและฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อบริเวณตลาดสดเทศบาล สร้างความเชื่อมั่นให้ผู้บริโภคและผู้ค้า เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2563 เวลา 20:30 น.ที่ตลาดสดเทศบาลนครนครสวรรค์ นายจิตตเกษมนิโรธนรัตน์นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ พร้อมด้วยนายวรวุฒิตันวิสุทธิ์ รองนายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ นางสาวสุนีมังคลารัตนศรี ปลัดเทศบาลนครนครสวรรค์ นางวันพวงสมบัติ รองปลัดเทศบาล และนายกฤษณะกายสิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลนครนครสวรรค์ นำเจ้าหน้าที่สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลนครสวรรค์ ดำเนินการล้างทำความสะอาดและฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโรคพื้นที่แผงค้าและบริเวณโดยรอบตลาดสดเทศบาลนครนครสวรรค์ ภายหลังจากที่ได้รับการยืนยันว่ามีผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 จำนวน1รายในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่น ให้กับผู้ประกอบการค้าและผู้บริโภคในส่วนของการป้องกันและควบคุมการระบาดของเชื้อโควิด -19 อีกทั้งยังคงเน้นย้ำให้ผู้ค้าและผู้ซื้อที่มาใช้บริการตลาดสดเทศบาลนครนครสวรรค์ ปฏิบัติตามมาตรการเพื่อการเฝ้าระวังป้องกัน โรคติดเชื้อโควิด -19 ทั้งการสวมหน้ากาก การเว้นระยะห่าง และมาตรการอื่นๆที่เกี่ยวข้องที่ดำเนินการมาโดยตลอด สตูลจัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล วันที่ 23 ธันวาคม 2563 กิจกรรมอาสาพระราชทานเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในพื้นที่หมู่ที่ 1 บ้านบอด7ลูก อำเภอละงู จังหวัดสตูล โดยมีพลตรีสารติ สกุลตนาค ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 5 เป็นประธานในพิธี พันเอกสุภชัยสงสัง ผู้บังคับการกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 5 เหล่าแม่บ้านทหารบก นายอำเภอละงู หัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมงาน และได้ตรวจเยี่ยมหน่วยทหารออกบริการตัดผมฟรีให้กับประชาชน นักเรียน และนำหมอทหารออกหน่วยตรวจสุขภาพฟรี และนำยารักษาโรคแจกจ่าย ทั้งนี้ยังเปิดโรงครัวพระราชทาน ทำข้าวผัดกะเพราไข่ดาว และน้ำดื่มแจกจ่ายแก่ประชาชนชาวจิตอาสาที่มาร่วมงาน สำหรับกิจกรรมนี้เพื่อเป็นการฟื้นฟูพื้นที่ที่ประสบเหตุวาตภัยจากพายุโซนร้อนโนอึล โดยการปลูกต้นไม้ทำแนวกันลม เพื่อป้องกันการเกิดภัยพิบัติซ้ำในจุดเดิม ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณนิตยาแสงมณี ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดสตูล ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ค่อมบิ๊กไบค์รวมขบวน 100 คัน รณรงค์ป้องกันลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่ 64 คุมเข้มไม่ให้มีอุบัติเหตุเสียชีวิตเกิน 9 คน เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2563 เวลา 18:15 น.ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณลานจอดรถบิ๊กซี อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ นายวัฒนาพุทธิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมด้วยนายวิชิตไตรสรณกุล ว่าที่นายกอบจ.ศรีสะเกษ นายสมเกียรติศรีขาวนายอำเภอเมือง ได้ขับรถบิ๊กไบค์นำขบวนรถบิ๊กไบค์กว่า 100 คัน ซึ่งแต่ละคันมีการประดับตกแต่งรถอย่างสวยงาม ขับขี่ไปร่วมกันรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางท้องถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2564 มีการตรวจวัดอุณหภูมิผู้มาร่วมกิจกรรม และตรวจใบขับขี่ ซึ่งสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษ ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้น มีการประกอบพิธีเปิดการรณรงค์อย่างยิ่งใหญ่ตระการตา มีเสถียรทำมือ นักร้องนักแต่งเพลงชื่อดังชาวศรีสะเกษ มาแสดงมินิคอนเสิร์ตให้ผู้มาร่วมกิจกรรมได้ชมกันอย่างสนุกสนาน วิทยาลัยการอาชีพศรีสะเกษ มาให้บริการซ่อมรถจักรยานยนต์ และมีหน่วยกู้ภัยศรีสะเกษสงเคราะห์นำเอาอุปกรณ์ในการกู้ภัยมาแสดงให้ผู้สนใจได้ชม ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้รับมอบอุปกรณ์ในการป้องกันอุบัติเหตุจากส่วนราชการทั้งภาครัฐและเอกชน โดยมีนายบุญประสงค์นวลสาย หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษ เป็นผู้กล่าวรายงาน และมีนายสำรวยเกตกุล นายวิชัยตั้งคำเจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ พลตำรวจตรีสันติเหล่าประทาย ผู้บังคับการภูธรจังหวัดศรีสะเกษ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ พาณิชย์จังหวัดศรีสะเกษ และพันตำรวจเอกเทพพิทักษ์แสงกล้า ผู้กำกับการสภ.เมืองศรีสะเกษมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ นายวัฒนาพุทธิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่า อุบัติเหตุทางถนนได้สร้างความสูญเสียแก่ชีวิต ร่างกาย และทรัพย์สินของชาวไทยเป็นจำนวนมาก ซึ่งในปี 2563 ประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางท้องถนนรวมแล้ว 14,830 ราย บาดเจ็บ 975,346 ราย และสำหรับจังหวัดศรีสะเกษ เสียชีวิต 289 ราย คิดเป็นร้อยละ 19.62 คนต่อแสนคน บาดเจ็บ 5,523 ราย เป็นอันดับ 22 ของประเทศ จากความสูญเสียดังกล่าว ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยบนถนนจึงกำหนดให้ทุกจังหวัดรณรงค์ลดอุบัติเหตุอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความตระหนักและปลูกจิตสำนึกในด้านความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลปีใหม่และสงกรานต์ของทุกปี ซึ่งมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุบนถนนในอัตราที่สูง ผู้ว่ายังกล่าวต่อไปอีกว่า สำหรับช่วงเทศกาลปีใหม่ 2564 นี้ ได้กำหนดรณรงค์ในช่วงวันที่ 29 ธันวาคม 2563 ถึง 4 มกราคม 2564 รวม 7 วัน ในหัวข้อ ชีวิตวิถีใหม่ ขับขี่อย่างปลอดภัย ไร้อุบัติเหตุ ซึ่งจังหวัดศรีสะเกษในช่วงปีใหม่ 2563 ที่ผ่านมา เกิดอุบัติเหตุ 28 ครั้ง บาดเจ็บ 29 ราย และเสียชีวิตถึง 5 ราย และปัจจุบันมีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จึงได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องปฏิบัติตามแนวทางเฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโควิด 2019 เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดมาดำเนินการในช่วงเวลาดังกล่าว โดยเฉพาะประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด และนักท่องเที่ยว ซึ่งปีนี้จังหวัดศรีสะเกษได้กำหนดมาตรการเข้ม ระดมเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานประมาณ 12,500 คน ประจำจุดตรวจหลัก 38 จุด จุดตรวจรอง 21 จุด จุดบริการ 148 แห่ง และด่านชุมชน 683 แห่ง รวมทั้งสิ้น 890 แห่ง เพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ 64 อย่างเต็มที่
เพราะถ้าเป็นไปได้เนี่ยปีต่อๆไปเนี่ยเราก็อยากจะให้ยอดผู้เสียชีวิตหรือจำนวนครั้งของการอุบัติเหตุหรือจำนวนผู้บาดเจ็บเนี่ยลดลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เฉพาะในช่วง7วันอันตรายเนี่ย สถิติที่เราไม่อยากให้เกินก็คือเขาบอกว่าค่าเฉลี่ย3ปีย้อนหลัง นะครับปีนี้เราก็จะต้องไม่ให้เกิน9คือจริงๆเราไม่ให้มีการเสียชีวิตนะครับแล้ว
ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณสิริเกตหมายสุข ผู้สื่อข่าวจังหวัดศรีสะเกษ